สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายปูก็สิมาเว้านิทานชาดกคือเก่าค่ะ มื้อนี้ อ่า เป็นนิทานชาดกที่เกี่ยวกับเรื่อง เดี๋ยวให้ฟังก่อนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ เฮามาคิดซอยกันว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอิหยัง ยายปูก็สิเว้านิทานชาดกเพราะมันเป็นข้อคิดข้อเตือนใจของชาวพุทธเฮาทั้งหลาย เพื่อให้ยึดมั่นถือมั่นในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิเว้าเรื่อง อ่า จิตตคหบดี ฟังเด้อค่ะว่าสิเป็นจั่งใด จิตตคหบดีเป็นชาวเมืองมัชฌิกาสันทะ แคว้นมคธ วันที่ท่านเกิดมีปรากฏการณ์ประหลาดคือ มีดอกไม้หลากสีตกลงทั่วเมือง ซึ่งเป็นนิมิตหมายแห่งความวิจิตรสวยงาม ท่านจึงได้นามว่าจิตตกุมารแปลว่า กุมารผู้น่าพิศวงหรือกุมารผู้ก่อให้เกิดความวิจิตรสวยงาม บิดาของท่านเป็นเศรษฐี ท่านจึงได้เป็นเศรษฐีสืบต่อจากบิดา ในวงการพระพุทธศา ในวงการพระพุทธศาสนาเรียกท่านว่าจิตตคหบดี ก่อนที่จะมานับถือพระพุทธศาสนาท่านมีโอกาสพบ พระมหานามะ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ เห็นท่านสงบสำรวมน่าเลื่อมใสมาก จึงมีความศรัทธานิมนต์ท่านไปฉันภัตตาหารที่คฤหาสน์ของตน และได้สร้างที่พำนักแก่ ท่านในสวนชื่ออัมพาตการาม นิมนต์ให้ท่านอยู่เป็นประจำ พระมหานามะได้แสดงธรรมให้วิจิตตคหบดีฟังอยู่เสมอ วันหนึ่ง ได้แสดงเรื่อง อายตนะหก สื่อสำหรับติดต่อโลกภายนอกหกประการคือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อยู่ในทวารทั้งหก หลังจบ ธรรมเทศนา จิตตคหบดีได้บรรลุอนาคามิผล จิตตคหบดีเอาใจใส่พิจารณาธรรมอยู่เนืองๆ จนแตกฉาน มีความสามารถในการอธิบายธรรมได้ดี ความสามารถของท่านในด้านนี้เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางในเวลาต่อมา ท่านเคยโต้วาทีกับบุคคลสำคัญทางศาสนาอื่นๆมาแล้ว หลายท่านเช่น นิคลนาถบุตร ศาสดาของพระศาสดาเชน และ อาเจนกนามกัสสปะนักบวชชีเปลือย ท่านเป็นผู้มีจิตใจบุญ ได้ถวายทานอย่างปาณีต มโหฬารติดต่อกัน ครึ่งเดือนก็เคยมี คือว่าทำทานจนฮอดครึ่งเดือนก็เคยมีเฮ็ดทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย เคยพาบริวารสองพันคน บรรทุกน้ำตาลน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้นจำนวนมากถึงห้าร้อยเล่มเกวียน ไปถวายพระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ ครั้งหนึ่งท่านป่วยหนักเทวดามาปรากฏให้เห็น กล่าวกับท่านว่าคนมีบุญอย่างท่านนี้ แม้ปรารถนาราชสมบัติหลังตายแล้วก็ย่อมได้ ท่านตอบเทวดาว่า ถึงราชสมบัติก็ไม่จีรัง ฟังเลยค่ะเด้อ ถึงราชสมบัติก็ไม่จีรัง เราไม่ต้องการ บรรดาลูกหลานที่นั่งเฝ้าไข้อยู่ นึกว่าท่านเพ้อ จึงกล่าวเตือนสติ ท่านบอกบุตรหลานว่ามิได้เพ้อ เทวดามาบอกให้ปรารถนาราชสมบัติ แต่ ท่านปฏิเสธยังมีสิ่งอื่นที่ดีกว่า สิ่งอื่นที่ดีกว่าคือน่าปรารถนามากกว่า เมื่อถูกถามว่าคืออะไร ท่านกล่าวว่าคือศรัทธาอันแน่วแน่ อย่าลืมเด้อ คนศรัทธา มีค่ามากกว่าสมบัติมหาลาน สมบัติมโหฬาร บ่แม่นเว้าผิด สม ขอโทษ ขอโทษ สมบัติมโหฬาร สมบัติหลายท่วมฟ้า บ่มีคนศรัทธาเลย เฮาก็โดนเขาด่า โดนเขาด่า โดนเขาด่า ทั้งๆที่สมบัติเฮาหลาย เฮาปฏิบัติตัวดี เฮาปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรม เฮาปฏิบัติในวัดก็ได้ อยู่บ้านก็ได้ แต่เฮาปฏิบัติธรรมเขาบ่เห็นเฮา เฮาอาจสิปฏิบัติใน ใน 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 ในบ้านเฮา แต่เขาบ่ศรัทธาเฮา เขาบ่ฮู้ได้ว่าเฮาบ่ปฏิบัติธรรม เขาฮู้ว่าเฮาปฏิบัติธรรมบ่ เขาบ่เชื่อเลยว่าเฮาสิปฏิบัติธรรม แต่ว่าคนใดที่ถูกกล่าวหาให้ปฏิบัติธรรมไปเถอะ สิ่งทุกอย่างสิย้อนกลับเขาเอง เฮาบ่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงเด้อพี่น้องเอ้ย ศรัทธาอันแน่วแน่มั่นคงในพระพุทธ มั่นคงในพระพุทธศาสนาพระธรรมและพระสงฆ์ ความศรัทธา มีค่ามากกว่าสมบัติทั้งหลายในโลก แต่แม้นสมบัติทั้งหลายในโลกถ้าขาดความศรัทธา เฮาสิโดนจาว่าโดนจมตลอด เพราะว่าเขาบ่ศรัทธาเฮา บ่ศรัทธาในฐานะ บ่ศรัทธาในความรู้ บ่ศรัทธาในลาภยศ บ่ศรัทธาในตระกูลรุ่นชาติ เขาสิบ่ศรัทธา อืม อัมอัมพาตการามนั้นเป็นวัดที่ท่านสร้างถวายพระมหานามะนิมนต์ให้ท่านอยู่ประจำ แต่พระเถระพักอยู่ชั่วเวลาหนึ่งก็จาริกไปยังที่อื่น พระเถระอื่นๆก็แวะมาพักอยู่เสมอต่อมามีพระรูปหนึ่งนามว่า สุธรรมเถระ ยังเป็นปุถุชนมาพำนักอยู่เป็นประจำเป็นเวลานานจนกระทั่งนึกตัวว่าท่านเป็นสมภารวัด พอมาพักอยู่หม่องเขาคักคักคักอันคนที่มามาพักนี่ก็คือว่าเจ้าของเป็นสมภารวัดนะ พระสุธรรมเป็นปุถุชน จิตคหบดีเป็นอริยบุคคลระดับอนาคามี ถือเพศฆราวาสก็ยังแสดงความเคารพกราบไหว้พระภิกษุปุถุชน เพราะถือเพศบรรพชิตเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์ อุปถัมภ์บำรุงท่านเป็นอย่างดี อ่าข้าเจ้ากับปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมคือพระนี่แหละอ่าท่านไอ้นี่นะ ท่านจิตตคหบดีนี่ แต่ว่าบัดนี้พระ พระสุธรรมเถระเราเป็นพระธรรมดา มาจากปุถุชนธรรมดาเราไปบวช เราไปบวชเราก็เอาไปเอามาเรา เราว่าเราบวชโดนเนี่ย เราก็เห็นฆราวาสคนเนี่ย ที่ว่าเป็นคหบดีเนี่ยก็คิดว่าเขาเจ้าเป็นคนธรรมดาก็เฉย พอถือเพศบรรพชิตเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์อุปถัมภ์บำรุงท่านเป็นอย่างดี ถือว่าพระสุธรรมนี่เป็นพระ เป็นถือเพศบรรพชิตแล้วก็สิ อ่าอุปถัมภ์เป็นอย่างดี วันหนึ่ง พระอัครสาวกทั้งสองคือพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะ เดินทางผ่านมา ท่านจิตตคหบดีนิมนต์ให้พระสาวกทั้งสองพำนักอยู่ที่ อัมพาการาม พร้อมนิมนต์เพื่อฉันอาหารที่บ้านท่านในวันรุ่งขึ้น แล้วก็ไปนิมนต์พระสุธรรมไปฉันด้วย เล่าสิศรัทธาเบิดขอให้ใส่ผ้าเหลืองแล้วถือว่าเป็นพระอรหันต์ สิมาจากตระกูลต่ำต้อยหรืออีหยังกะยาเนี่ยท่านคหบดีนี่ พระสุธรรมถือตัวเป็นเจ้าอาวาส เห็นจิตตคหบดีให้ความสำคัญแก่พระ อัครสาวกมากกว่าตน จึง ถึงกับนิมนต์ไปฉันภายหลัง จึงไม่ยอมรับนิมนต์ แม้ท่านจะอ้อนวอนอย่างไรก็ไม่ยอมไปบัดที่นี้เราก็คิดว่าเอ้า พระสององค์นี่บ่ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดเป็นหยังคือไปเชิญเพิ่นก่อน อ่า อาตมานี่คือบ่ไปเชิญคือบ่เชิญอาตมาก่อนคือไปเชิญพระสององค์นั้นก่อน แต่ว่าอ่าพระ คหบดีจิตตคหบดีก็อ้อนวอนพระสุธรรมพระสุธรรมก็บ่รับนิมนต์ตกเย็นท่านจิตตคหบดีกำลังสั่งให้เตรียมภัตตาหารพระสุธรรมก็เดินไปในคฤหาสน์อย่างคนคุ้นเคยดูนั่นดูนี่แล้วก็เปรยว่าอาหารที่ท่านเตรียมถวายพระพรุ่งนี้ ดีทุกอย่างแต่ขาดอยู่อย่างเดียวคือไม่ได้เตรียมถวาย อ่าคหบดีจิตตคหบดีก็เรียกว่าขาดอะไรพระคุณเจ้าพระสุธรรมขนมแดกงา คำว่าขนมแดกงาเป็นคำที่มีนัยสำคัญเกี่ยวกับตระกูลของท่านคหบดี ท่านคหบดีก็ฉุนว่าเอาแรงๆเพื่อให้สำนึก อ่าคหบดีเล่าใจหายเนาะด่าเล่ากระแนะกระแหนเล่า ให้สำนึกแต่โกรธตอบให้สำนึก แต่ไม่โกรธตอบเด้ อ่าคหบดีแล้วก็ เว้าให้สำนึกซื่อๆไว้ให้พระสุพระสุธรรม สำนึกแต่เราก็บ่ได้โกรธตอบ หนีจากวัดไปเฝ้าพระพุทธเจ้าบัดที่นี้ พระก็เลยหนีจากวัดไปเฝ้าพระเจ้าเมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องจึงตำหนิแรงๆและมีพุทธบัญชาให้กลับไปขอโทษจิตตคหบดีท่านกลับไปขอโทษแต่คหบดีไม่ยอมยกโทษให้ จึงกลับพระพุทธจึงกลับเฝ้าพระพุทธเจ้าอีก อ่าไปขอโทษเด้ตอนแรกนี่ เราบอกแห้งๆเราบอกว่า ให้พระสุธรรมสำนึกแต่พระสุธรรมบ่สำนึกแล้วก็เราว่าให้แล้วเราก็บ่ได้โกรธพระสุธรรมเด้แต่พระสุธรรมก็เลยหนีออกจากวัดไปหาพระพุทธเจ้าเพราะว่าเครียดหลายว่าโดนคหบดีด่าให้ บัดที่นี่ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกให้มาขอโทษก็บ่ยอมขอโทษเพราะว่าเจ้าของว่าเจ้าของบ่ผิด พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมให้ฟังพระสุธรรมบรรลุพระอรหันต์พระองค์จึง ให้ภิกษุรูปหนึ่งเป็นอนุทูตพาพระสุธรรมไปขอขมาจิตตะ คหบดีใหม่คราวนี้ท่านคหบดียกโทษให้ ท่านคหบดี มีปฏิญาณเฉียบแหลม มีปฏิภาณเฉียบแหลมและมีความสามารถในการแสดงธรรมมาก ถึงเพิ่นสิเป็นปุถุชนธรรมดาแต่เราปฏิบัติธรรมมาตลอดเราบ่ได้บวชเป็นพระบ่ได้ห่มห่มเหลืองแต่ว่าเราปฏิบัติธรรมมาตลอด เพียงแต่ว่ากายเราบ่ได้ถือผ้าเหลืองเท่านั้น จึงได้รับการยกย่อง ในเอตทัคคะ ว่าเป็นเลิศกว่าผู้อื่นในทางธรรมกถึก ธรรมกถึก ลิ้นพันกัน เมื่อศึกษาประวัติของจิตตคหบดีแล้ว ให้ความคิดได้ว่าพระพุทธศาสนาเป็นของชาวบ้านทุกคน พระพุทธศาสนาเป็นของชาวบ้านทุกคนที่รักษาศีลห้าที่ปฏิบัติ ได้ที่ดูแลทวารทั้งหก คฤหัสถ์ก็ควรศึกษาพระพุทธพจน์ให้เข้าใจแจ่มแจ้งจนสามารถสื่อสารแสดงให้คนอื่นเข้าใจได้ สามารถปกป้องพุทธศาสนาได้ มีความคิดหลายอย่างหนึ่ง ความถือตนที่ว่าเฮาบ่ฮู้มาก่อน คือกันกับพระสุธรรมเราถือตน ทั้งๆที่เราบ่ฮู้ประวัติของ อ่าคหบดี เรื่องนี้สอนได้หลายอย่างหนึ่ง อ่า บ้านเฮาเอิ้นว่า ถือเจ้าของเกินไป ถือว่าเจ้าของเก่งเกินไปให้ว่าจั่งซั้นซะไป ที่เราเห็นทั่วไปเนี่ย หันว่าภาษาบ้านคือถือว่าเจ้าของเก่งเกินไป ทั้งๆที่คหบดีเราพยายามสร้างนั่นสร้างนี่ให้พระอยู่ แต่ว่าพระที่มาใหม่บ่ฮู้เด้ ฮู้แต่ว่าเจ้าของบวชเป็นพระต้องฮู้กับคนนั้น ต้องฮู้กับคนนั้น ต้องฮู้กับคนนั้น มันแม่นอยู่ แต่ว่าเฮาก็ต้องฮู้นำว่าเขาก็ฮู้คือกัน ฮู้เรื่องธรรม ฮู้เรื่องธรรมะ แต่ชุดบ่ได้เป็นสีเหลืองสีขาวสีหยังก็อย่า แต่ว่าเข้าใจท่องแท้ในความเป็นธรรมะ สอง อ่า อายตนะทั้งหกเนี่ย จิตตคหบดี เราบรรลุ เราสองสอด หนึ่ง การสงบทวารทั้งหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เนี่ย ทั้งหกเนี่ย เฮ็ดให้คนพลาดที่สุด ตา มอง เหยียดหยาม อิหยังก็อยู่ในตา ตาแสดงได้ทุกอย่าง หู ฟังแล้วตีความหมายไปทั่ว ลิ้น ตวัดด่าไปทั่ว กินแกงนั่นแกงนี่บ่แซ่บอิหยัง กายสัมผัส กายนี่บางครั้งหันกายสัมผัสที่ดีก็ดี สัมผัสที่บ่ดีก็เป็นการทำลาย อันนี้ก็บ่ดี ใจ ใจคิดร้ายคิดคดทรยศ แต่ถ้าเราคิดในลักษณะที่ว่าจิตควบคุมใจเรา ใจควบอารมณ์ให้เราควบคุมจิตให้ได้ สิพ้นทุกข์ อ่า เรื่องจิตตคหบดีมีคำสอนหลายอย่าง รวมทั้งทะนงโตนำ มื้อนี้ไผรักษาศีล ศีลรักษาเรา อยากสบายมักแปด ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ